สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ ผมเองนะครับแดกคิวล่า วันนี้ผมจะมา เล่นเกม Arsenal ให้ดูนะครับผม ก็ผมไม่ได้เล่นมาพอสมควรนะกลับมาเล่น ก็ มาดูกันนะครับผมว่าผม ยิง 2ตัว อุ้ย นี่ครับผมอ่ะก็ยิงไปเรื่อย โอ้กอด ไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่ มาดูนะครับผมว่าผมจะได้ที่1ไหม ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรด้วย โอ้ แค่วะ แตก2แตก3 4ตัวตายไปถึงไหมไม่รู้ ก็ อยู่ทางซ้ายนะครับผม ไปไป โอ้ โอ้โห ไม่ครับเอาใหม่ โอเค หายอีกโอ้ ตอนนี้ก็ผมได้9คะแนนแล้วนะครับผม โอ้โหไม่ทัน ยิงอุ้ย ตัวคนนี้แล้ว นี่ โดด อุ้ยอุ้ยไม่ทันไม่ทันเอาหายไปเลยนี่เอ้า โอ้โอ้โห เอาเฮ้ยกระเด็นไปเลย ไปไป เฮ้ย มิสเตอร์แฮมดูด ดูดจริงๆเลย เฮ้ยเขาฆ่า5นะครับผม ยิงไป มา เขาอยู่แถวนี้แน่นอนโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้ ยิงยิงอุ้ย น่าจะโดนหัวนะครับเมื่อกี้ เอาใหม่ ยิง โอ้โอ้ ไม่ต้องไม่ต้องอุ้ยเพื่อน เดี๋ยวมันจะตายครับผม โอ้โหไม่ทันเพื่อนเลยเพื่อนเร็วมากครับตอนนี้ เพื่อนเขาไปไว โอเคอุ้ย เกือบไม่รอดแล้วนี่ไม่รอดเลย ไปโอ้ โอ้ย ไม่ทันเขาทุกทีเลยนะเนี่ย นี่โอ้ ตายไปตายไปโอ้โอ้ โอ้ ไม่ทันแฮะ มา ยิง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 โอกาสยิงกาสยิงโอ้โห มา นี่นะผม โอเค แบบนี้ผมไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ได้ครับได้อยู่ ไปไหนไปไหนไปไหน เอานี่ก่อนก็ คนนั้นหายไปแล้ว นี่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 ข้างหลัง มีคนได้โกลเด้นไนท์นะครับผม มีคนได้อีกคนนะครับผมผมจะตามเขาทันไหมเอ่ย เผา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  ตายดิตายดิเพื่อนฆ่ามัน ฆ่ามันเพื่อน โอ้โหตาแรกครับผมตกไปที่สกอร์31คะแนน เรามารอตาต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับผมอยู่ด่านที่2อันนี้เป็น pistol นะครับผม pepper gun โอ้ pepper gun มันจะสามารถคลิกขวาได้นะครับผมมันจะยิงรัว โอ้โห คนนี้แกมิสเตอร์แฮมดูด มา นี่ครับผมถ้าเราคลิกขวาจะยิงรัวขึ้นนะครับผม ยิง โอ้โอ นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่โอ้โอ ยิงไปโอ้โอ้ได้5ตัว 6ตัว นี่ โอ้โอ ตอนนี้ก็อยู่ที่1นะครับผม ไงบ้าง นี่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  ยิงยิง ยิงไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป โอ้ หมวกพิโต้ไม่มีอะไรน่ามากนะครับผมถ้าสมมติว่า เจอปืนอย่างเงี้ยก็แค่คลิกรัวๆยิงไปเลยไม่มีอะไรมาโอ้โอ้ ตายส่วน Golden Knight ครับผมเราจะสามารถกระโดด2 step ได้นะครับผม นี่ครับผมนี่กระโดด2 step ลงไป Golden Knight ต้องฟาดหลังนะครับผมโอ้ โอ้โห น่าจะโดนตามทันนะครับผมท่าทาง นี่ไงฟาดหลังสวย ที่1ไปครับผมตอนนี้ GG นี่ผมตัดไปที่ผมตาสุดท้ายครับผมผมจะไปอยู่สีน้ำเงินบ้าง เป็น standard นะครับผม เปิดมา Peppermint Rifle ปืนอะไรนี่ มา นี่โอ้โอ โอ้โอตาย ได้ตัวเดียวก็ตายแก นี่ไง ไอ้นี่ทำอะไรไม่ต้องไปไหน นี่ตัวหนึ่ง โอ้ตาย อีโมจิ12341โอ้ my gosh โบ นี่ยิงไป แต่ไม่ damage มันแค่20เองว่ะ โอ้โห อีโมจิอีกแล้วคุณเป็นอีโมจิหน้าผี โอ้ย <laughs> เห็นฉากเมื่อกี้ไหมครับผม นี่ครับ ตายหมดแล้ว เฮ้ย เรียบร้อย แต่เรายังคงตำแหน่งที่หนึ่งอยู่นะครับผมโอ้โอ้ อุ้ย ยังไงครับผมเพื่อนเราฆ่าได้ ไอเนี่ย M14 ยิงโดนนะครับผมโอเค โอ้โหไม่โดนเลย ยิงไปยิงไป โอ้โอ้โห คนนี้เป็นคู่ปรับ <laughs> อยู่ไหนนี่ โอ้โอ้ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ ไป ยิงหลังยิงหลังยิงหลัง โอ้โหปืนซาโกะเป็นปืนที่เล่นค่อนข้าง บอกได้ว่า พอสมควรนะครับผมใครที่เล่นใหม่ๆน่าจะเครียดกับปืนนี้พอสมควร นี่กระจกตรงนี้มันแตกได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้โอ้ ตาย โอเคเพื่อนผมฆ่าให้ ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปไปไป เฮ้ยปืน ตายเลย แคนดี้เคนนี่กัน จะยิงโอ้โอ้ยิงลูกออกไปแน่นี่ไงปืนดีแล้วเนี่ยกระโดดกระโดด กระโดดกระโดด กระโดดแล้วก็ยิงหัวไป เอาไปกิน เอาไปกินต่อไม่ต้องรอดปุ๊โอ้ X X เจนหน้า เอาคนข้างๆโอ้ไม่ทันแล้วโอ้ตรงนี้โอ้โห โดนยิงคืนนะผม P90 ยิงเขาโอเคยิงไปยิงไปมันอยู่อย่างนี้ยิงรัวได้นะครับผม ถ้าเขาอยู่กันเป็นกลุ่มๆพอยิงรัวก็ใส่สายไปได้เลยอาจจะโดนหลายคนด้วย โอ้ไม่โดน ไม่เขาอยู่ข้างหลังโอ้โห โดนไปครับผม โอ้โห เพื่อนเราฆ่าให้นะครับผมเฮ้ยตอนนี้มีคนนำเราแล้วครับผมถึงจะตะกอเข้ากันแต่เขานำเราแล้ว ยิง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  บนอากาศโอ้โหเพื่อนเรา โอ้โห ตายครับผม มาลุ้นกันครับผมว่าผมจะได้ที่หนึ่งไหม ปาบ อุ้ย โอเคเพื่อนเราทำให้ครับผม อุ้ย โอ้โหปัด ต้องเล่นมีดนะผม ถ้ายิงโกลเด้นกันไม่โดนสองรอบก็คือต้องเล่นมีดนะผม โอเคมีเหยื่อมีเหยื่อโอเคครับผมได้โกลเด้นกันนะครับผม เฮ้ยโกลเด้นไนท์ครับขออภัย ปาดหลังปาดหลังปาดหลังปาด ปาดหลังเอ้ย GG ครับผม GG ขำไปขำไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับผมที่รับชมผมมาตั้งแต่ต้นยันปลาย ก็ใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ